พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนาทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณติภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโสภาพิรัตน์ค่ะ
เมื่อวานนี้พอจะเห็นสัญญาณแรงซื้อกลับเข้ามาในทองคำนะครับจากความกดดันในฝั่งสหรัฐตอนนี้ทิศทางราคาทองคำยังคงอยู่ในกรอบแคบๆหรือว่าน่าจะกลับมาเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งไหมครับคุณติภา
คือคือเรายังแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าราคาทองคำเองเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าหลุดแนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ เหรียญลงไปแล้วนะคะ โอกาสที่จะได้เห็นการย่อตัวของราคาทองคำต่อยังยังค่อนข้างมีอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างเอ่อการอย่างกรณีของสหรัฐเองในเรื่องของ fiscal cliff เองที่ที่ทางคุณพิรัตน์บอกหลังจากที่ทำเนียบขาวได้มีการปัดข้อเสนอของทาง Republican ออกมาก็จริง แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้น่าจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกกับราคาทองคำมากกว่า แต่ว่าตัวราคาทองคำเองก็ยังมีการปรับตัวย่อลงมาอยู่นะคะ แล้วก็ล่าสุดเองมีข่าวออกมาของวันนี้ก็คือธนาคารกลางออสเตรเลียมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงนะคะ จุดสองห้าตอนนี้ก็คือกลับมาอยู่ที่ระดับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือถ้าเรามองเอ่อทางเทคนิคเองก็ตามนะคะ เรามองว่าอาจจะแนะนำให้นักลงทุนระมัดระวังเหมือนกัน เพราะว่าอาจจะยังได้เห็นการย่อตัวของราคาทองคำ เพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้เองถึงแม้ว่าราคาทองคำจะมีการดีดตัวขึ้นไปบ้าง แต่ว่าขึ้นไปก็ไม่สามารถผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ คือขึ้นไปได้แค่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีแรงเทลงมาค่ะ
วันนี้คือวันที่ YLG เตือนเอาไว้เหมือนกันนะคะ ว่าถ้าทำ new low ใหม่ก็คือหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ แล้วก็ลงมาแถวๆแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยถือว่ามีนัยสำคัญเมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลุดลงไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอกาสที่จะเห็นทองคำปรับตัวลงจากสัญญาณทางเทคนิคมีมากน้อยแค่ไหนคะ
คือถ้าดูตามเทคนิคเองนะคะ เรามองว่าตอนนี้โอกาสในการย่อต่ออาจจะยังมีนะคะ แต่ว่าอาจจะค่อนข้างจำกัดทีเดียว จะต้องดูว่าจะสามารถหลุดที่แนวต่อไปที่ที่เป็นแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญค่ะ
ก็คือก็คือว่าถือว่าแนวรับก็ยังคงแข็งแกร่งทีละสิบเหรียญสิบเหรียญแบบนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างอย่างหลายที่เองนะคะ บางที่เองก็ยังมองว่าโอกาสที่จะย่อต่ำ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มี แต่ว่าก็มองว่ายังเป็นจังหวะในการซื้ออยู่ดี เพราะว่า เชื่อว่าภาพใหญ่ยังไงก็ตามราคาทองคำยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้น แต่ว่าเราเองเรามองว่าแนะนำนักลงทุนถ้าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญให้เริ่มระมัดระวังค่ะ เพราะว่าคือเรายังเชื่อว่าสุดท้ายแล้วข่าวของทางสหรัฐเองในเรื่องของปัญหาทางการคลังสุดท้ายน่าจะเป็นข่าวที่กดดันทำให้ราคาทองคำย่อลงต่อค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าพอหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วแนะนำให้ short นะคะ
เอ่อยังไม่แนะนำค่ะ
เพราะว่าก็ยังมีโอกาสอย่างเรื่องที่บอกว่าอย่างเรื่องของ physical cream เหมือนกันว่าจะเป็นปัจจัยกดดันให้ราคาทองคำนั้นอาจจะดีดกลับมาได้
ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่างถ้าท่านที่ต้องการจะ short คือสามารถทำได้ไหม คือเรามองว่าการ cover short อาจจะแนะนำให้เร็ว เพราะว่าคือที่ย่อหลุดลงมา หนึ่งพัน ต่ำ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญในรอบนี้นะคะ คือเรามองว่าแนวสุดท้ายที่ที่น่าจะลงไปรับอยู่ น่าจะอยู่ที่บริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ดีดกลับขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยถือว่ามีนัยสำคัญเท่าที่เราคุยกับ YLG มานะคะ คุณธิภาก็ย้ำว่าอย่าให้เห็นโลใหม่เลย เพราะว่าโลเดิม
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ นั้นเคยรับอยู่มาโดยตลอด แต่ว่าวันนี้เห็นแล้วนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้าจุดสามศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์หลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ด้วยซ้ำ แต่ว่าล่าสุดนั้นดีดกลับมาอยู่ที่จุดวัดใจพอดีเลยก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่จุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ ย่อตัวลงมาคุณนิพาก็บอกว่ามีโอกาสนะคะ สัญญาณทางเทคนิคบอกว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวลงอีก แต่ว่าแนวรับก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ลงมาจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ short เพราะว่าประเด็นเรื่องของหน้าผาทางการคลัง
ครับ